สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนา สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมในช่องลาว พารวย channel นะครับ วันนี้จะมาพบกับแนวทางของลาวพัฒนาในวันพุธที่ 29 ตุลาคม 2018 นะครับ ก็เผลอแป๊บเดียวใกล้จะสิ้นเดือนตุลาแล้วนะครับ จะขึ้นเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็มาดูนะครับลาวพัฒนาในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลไปที่ 42 2412 นะครับ มีแต่ 2 กับ 4 นะครับนะเยอะมากนะครับ ในสูตรของเรา 16 ชุดนะครับ ก็ไม่มาที่ตัวเน้นนะครับนะตัวเน้นไม่เข้านะครับสาเหตุก็เนื่องจากว่ากลุ่มเลข 4 ตัวมันหลุดไปนะครับทำให้เน้นผิดหลักไปนะครับเราชอบไปที่เลข 5 นะครับ มีเลข5ครับเราไม่มีเลข 4 นะครับ ในกลุ่มนี้ก็เลยเน้นตัวไม่เข้านะครับนะแต่ในชุดเต็มก็ถือว่าเยอะตัวอยู่นะครับ 42 นะครับ มาตัวกลับนะครับนะแต้มยังเดินต่อนะครับ แต้ม 6 ก็ว่าไปตามสูตรนะครับนะส่วนชุดนี้นะครับ ไม่มาเลยนะครับ มาแค่เลข 4 นะครับนะของเราไม่มีเลข 2 นะครับกลุ่มนี้นะครับ เน้นก็ 3 กับ 4 ก็ยังไม่ชอบที่เลข 3 อยู่นะครับนะยังไม่เข้านะครับก็วิเคราะห์ไปตามสูตรนะครับนะสูตรนี้ ไม่มาตัวชนนะครับ 7 8 9 ไม่มาเลยนะครับนะมาดูสูตรที่ใช้กันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับวันนี้ขออนุญาตใช้ต่อจากชุดนี้เลยนะครับใน27 นะครับนี่ครับสูตร 3 ตัวนี้มันหลุดนะครับทำให้เราคาดตัวนี้ไปคนละทางนะครับมี 7 มี 9 นะครับกดผลรางวัลไม่มีเลยนะครับ 3 กับ 4 ชนกันมานะครับนะสูตรนี้นะครับตัวนี้ 3 กับ 4 นะครับแอดเห็นเลข 3 เยอะนะครับ ก็เลยเน้นไปที่ 3 นะครับนะยังมาที่ 4 นะครับ 4 กับ 2 นะครับ ก็เน้นไปคนละทางเลยนะครับนะแต่ก็ชุดสูตรก็ยังพอเป็นแนวทางได้อยู่นะครับ เขียนว่ากลุ่ม 3 ตัวฝั่งข้างหน้านะครับ เดินค่อนข้างดีอยู่นะครับรอบนี้ได้ 6 7 8 ตัวเลขมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับ6 7 8 5 6 7 8 9 0 นะครับ อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ2ตัวฝั่งนี้ก็เป็น8 กับ 9 6 7 นะครับอยู่ในกลุ่ม แต่ถ้าฉีกมาคือเลขตัวฝั่งนี้นะครับ2ตัวกลุ่มนี้นะครับ0 กับ 1 นะครับ ก็เรามีค่อนข้างหลากหลายนะครับนะก็มี 2 มี 4 มี 5 นะครับ อยู่ที่ว่า เลขชุดนี้ตัวไหนจะเดินต่อนะครับ ถ้าเรายึดในสูตรเลข กลุ่มที่เราเคยวิเคราะห์ก็คือ 4 ตัวท้ายเนี่ยนะครับ จะต้องเดินมาตัวหนึ่งนะครับวันนี้ก็คือเลข 1 นะครับ เห็นว่า1เนี่ยเดินมา 3 งวดติดต่อกันแล้วนะครับ ตอนนี้คือก็ต้องดูว่า 2 4 1 เนี่ยนะครับ ตัวไหนจะเดินนะครับ มันก็ติดทั้ง 2 ทั้ง 4 ทั้ง 1 นะครับในกลุ่มนะครับ แต่ถ้าเดินจะจับ กับชุดไหนนะครับ ก็เป็นอีก แนวทางในการวิเคราะห์นะครับ ในชุดนี้นะครับ เลข 4 ตัวนะครับ 16 ชุดนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ งวดที่ผ่านมา นี่ครับเลข 4 ตัวกลุ่มเรานี้หลุดไปนะแล้วก็ เลข 3 ตัวนี้หลุดไปด้วยนะครับนะทำให้เราวิเคราะห์พลาดไปเราชอบไปที่8กับ0มันชนกันนะครับ รอบนี้ไม่ชนนะครับ2 4 5 7 กับ 8 9 0 ไม่ชนเลยนะครับ ไม่ชน แต่ 8 9 0 ถ้าสูตรนี้เดินต่อมันก็จะมา สอดคล้องกับสูตร 4 ตัวฝั่งนี้นะครับนะ8 9 0 นี่ครับ ก็น่าจะต้องมีตัวตัวหนึ่งเดินนะครับนะถ้าสูตรไม่พลาดนะครับ แต่ว่าจะจับคู่กับ 4 ตัวฝั่งนี้หรือไม่นะครับ ก็มี 6 กับ 7 นะครับ ถ้าชนกับชุดนี้นะครับนะ6 กับ 7 ในกลุ่มฝั่งนี้ไม่มีเลข 7 นะครับ ก็มีเลข 6 ก็ ถ้าจะ เอาตัวเลือกที่น้อยลงนะครับ ก็น่าจะ นี่นะครับ6 4 5 6 นี่ครับนะแอดวาน ก็มีติด 4 ฝั่งนี้นะครับ ถ้า 4 จะเดินต่อนะครับ กลุ่มเลข 4 ตัวฝั่งนี้ปรับนะครับ ปรับเป็นเลข-1ลงไปเลยนะครับนะ0987 นะครับพอแอดลองวิเคราะห์ดูแล้ว ส่วนมากมันก็ไม่ได้เดินไกลกันมากนะครับแอดก็เลยมาปรับตั้งแต่ นี่ครับ24นะครับนะ321นะครับ ก็ปรับลงมานะครับ ก็ ผลการปรับก็ยัง งวดวันที่27นะเข้านะครับ งวด24นี้หลุดไปนะครับ ไม่เข้านะครับ เรามาจับชุดนี้นะครับ16 ตัวนะครับ08 0987นะครับกับ 3456เมื่อสักครู่ก็จะ ชนเด่นไปที่6นะครับ6กับ7เนี่ยครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับนะ6กับ7แต่จะมาจับกับ890หรือไม่นะครับ กลุ่มข้างหน้านะครับก็ลองดูครับ ลาวพัฒนาเป็นอะไรที่คาด เดาได้ยากมากนะครับ จับคู่ทั้งหมด16ชุดรอบนี้ หนักกว่าเดิมครับ เข้าแต้มทั้งหมดเลยนะครับนะแต้มของเรา0 1 2 3 4 5 6นะครับโอ้โหรอบนี้ เข้าแต้มหมดเลยครับ16ชุด นะครับ03 04 05 06 93 94 95 96 83 84 85 86 73 74 75 76เข้าแต้มหมดเลยนะครับ ถ้าเราจะ นำเลข4ตัวนี้นะครับนะหวังว่าจะไม่หลุดต่อนะครับคงจะเดินนะครับนะ2 4 5 7ในกลุ่มของเรา มี4นะครับไม่มี2นะครับ มี4มี5มี7มี3ตัวเลยนะครับนะ นี่ครับกลุ่มเลข4 4 5แล้วก็7นะครับ มา3ตัวเลยนะครับนะ แอดก็เลย ถ้าจะวิเคราะห์ตัวเด่นนะครับน่าจะกลุ่มของ เลข9กับเลข7นะครับ แอดหยิบมา2ชุดนะครับ2กลุ่มใหญ่นะครับนะกลุ่มเลข8ถ้าท่านใดชอบเลข8ก็ ลองดูครับ ก็อยู่ใน9ชุดนี้นะครับ เนื่องจากรอบนี้มัน เข้าแต้มทั้งหมดนะครับ ทำให้ตัวเลขมันเยอะ ขึ้นไปอีกนะครับ แอดก็เลยเลือกมาในกลุ่มของ เลข7กับเลข9นะครับ ลองวัดเลยครับ เราไม่เอาเลข8มานะครับ เนื่องจากมันจะเยอะเกินไปนะครับนะนี่คือท่านใดจะลอง เอา9ชุดนี้ก็ลองดูครับแต่ถ้าเอาตัวตรงก็คือ ก็ตามนี้นะครับนะ94 95 96นะครับนี่ครับ4 5 7นี่ครับ ตัวนี้ข้างหลังอาจจะต้องมี เอา7มาอยู่ข้างหลังนะครับ แต่ก็นี่ครับมันก็สลับกลุ่มกันอยู่นะครับ74กับ47เนี่ยนะครับ ยกเว้น76นะครับก็เป็น67ไปนะครับนะถ้าท่านจะเอาตัวตรงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ หวังว่าสูตรจะเดินต่อนะครับถึงแม้จะตัวเลขจะเยอะหน่อยนะครับก็ลองเอาไป วิเคราะห์ดูครับนะชอบ ชุดไหนที่ตรงกับ ตัวเลขที่ท่านผู้ชมมีในใจก็ลองดูครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับลาวพัฒนาขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ถูกหวยรวยทรัพย์มีเงินเป็นทองใช้ทุกคนทุกท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ